เออคุณ เงินเดือนของคุณออกแล้วไม่ใช่หรอ คุณยังไม่ได้โอนเงินให้ฉันเลยนะ
นี่คุณมันจะมากเกินไปแล้วนะ เงินเดือนของผมทำไมผมต้องให้คุณด้วย
อ้าว ก็ค่าใช้จ่ายในบ้านไง ทุกอย่างมันต้องใช้เงินนะ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟ รวมไปถึงค่ารักษาพยาบาลของพ่อแม่คุณด้วย
ตีปอบดีวะ มันมาแทงโคตรกากเลยวะ เล่นไม่เป็นแล้วเสือกเข้ามาเล่นอีกมันเป็นภาระกูอีกเฮ้ย เสีย
กินข้าวแล้วคุณ
นี่คุณ ทำไมไม่เห็นกรอบเลยผมชอบกินกรอบๆคุณไม่รู้เหรอ บอกกี่ครั้งไม่รู้จักจำ
ฉันรู้ว่าคุณน่ะชอบกินกรอบๆ แต่วันนี้ฉันยุ่งมากเลยนะ เลยไม่มีเวลาทอดนานขนาดนั้น
จะยุ่งอะไรขนาดนั้น วันนี้วันหยุดของคุณเองไม่ใช่เหรอทอดมาแบบเนี้ยใครจะไปกินลงวะ
วันหยุดฉันเหนื่อยกว่าวันทำงานอีก ตอนเช้าฉันต้องพาพ่อคุณไปหาหมอ กลับมาก็ต้องทำความสะอาดบ้าน ทั้งกวาดทั้งถู ไหนต้องซักผ้าที่กองเป็นภูเขาอีก ฉันยุ่งจริงๆ คุณก็อดทนเป็นแบบนี้ไปก่อนนะ
ข้ออ้างเยอะจริงๆเลยนะคุณเนี่ย ไอสิ่งที่คุณทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วป่ะ นับวันยิ่งไม่ได้เรื่องไม่รู้จะมีเมียไปทำไม
เออคุณ เงินเดือนของคุณออกแล้วไม่ใช่หรอ คุณยังไม่ได้โอนเงินให้ฉันเลยนะ
นี่คุณ มันจะมากเกินไปแล้วนะ เงินเดือนของผมทำไมผมต้องให้คุณด้วย
อ้าว ก็ค่าใช้จ่ายในบ้านไง ทุกอย่างมันต้องใช้เงินนะ ไหนจะค่าน้ำค่าไฟ รวมไปถึงค่ารักษาพยาบาลของพ่อแม่คุณด้วย ทุกอย่างมันต้องใช้เงินจริงๆ
คุณเองก็มีเงินเดือนของคุณอยู่แล้วนี่ทำไมต้องจ้องจะมาเอาเงินของผมอย่างเดียวเลย ผมต้องออกไปทำงานทุกวันค่าใช้จ่ายก็เยอะ ค่าครองชีพประเทศนี้แม่งก็สูงขึ้นทุกวัน เศรษฐกิจแม่งก็แย่ลง คุณคิดว่าผมจะไปเหลือเงินโอนให้คุณเท่าไหร่กัน
งั้นคุณก็โอนเงินให้ฉัน5,000ต่อเดือนแล้วกัน ลำพังเงินเดือนฉันแค่นี้มันไม่พอค่าใช้จ่ายหรอก ทุกวันนี้ฉันแทบจะไม่ได้ส่งให้พ่อแม่ฉันใช้ด้วยซ้ำ
คุณก็ไปหางานเสริมทำดิ จะได้มีเงินเก็บบ้าง ไม่ใช่วันๆมาขอแต่ผม
โอเคฉันเข้าใจละ
เข้าใจก็ดี แม่งไม่อยากจะกินแล้ว กินไปคนเดียวเลย นี่คุณเอาผ้ามาซัก ทำไมไม่เอาของผมมาซักด้วย ทั้งที่มันก็อยู่ด้วยกัน
อ๋อ ฉันตั้งใจซักของฉันเองแหละ เสื้อผ้าของคุณมันเหม็นอะฉันไม่อยากซักรวม อีกอย่างเครื่องซักผ้าก็มี คุณเองก็ใช้เป็น คุณก็ซักเองสิ
นี่คุณ มิน ทำไมข้าวไม่มีแล้วล่ะ คุณไม่รู้เหรอว่าผมกินข้าวเยอะทำไมคุณไม่หุงเยอะๆหน่อย
อ๋อ ฉันหุงแค่ส่วนที่ฉันกินเอง ถ้าคุณอยากกิน คุณก็ไปหุงเองสิ
นี่มันจะมากไปแล้วนะ อ้าว มิน ทำไมข้าวสารหมดแล้วอ่ะคุณไม่ซื้อไว้เหรอ
ซื้อสิ แต่ว่าฉันซื้อในส่วนของฉันเอง ถ้าคุณอยากกิน คุณก็ไปซื้อเองนะ อิ่มละ
นิ้นแชมพูของผมหมดทำไมคุณไม่ซื้อไว้ให้ผม
ซื้อสิ แต่ฉันซื้อของฉันเอง
นี่คุณบ้าไปเหรอฮะ อะไรๆก็ทำแต่ของตัวเองกับข้าวก็ทำให้ของตัวเองซักผ้าก็ซักให้ของตัวเอง นี่เราสองคนเป็นสามีภรรยากันนะ คุณเป็นภรรยาก็ต้องดูแลบ้านให้ดีกว่านี้สิ
อ๋อ นี่ถ้าคุณไม่พูดถึง ฉันเองก็เกือบลืมไปเลยนะ ว่าเราสองคนอยู่ในฐานะอะไร คนสองคนอยู่ห้องเช่าด้วยกัน เขายังต้องหารเท่ากัน ออกไปกินข้าวกับเพื่อน ยังต้องหารครึ่ง แล้วคุณล่ะ เป็นสามีประเภทไหน ของส่วนรวมอะไรๆก็ให้ฉันจ่าย แล้วเงินเดือนของตัวเองก็เก็บไว้ใช้เอง ไม่เคยมีเวลาให้ ไม่เคยพาออกไปเที่ยวไหน ไม่เคยถามไถ่ความห่วงใย ในเมื่อความรักของเราสองคน ฉันไม่เคยได้รับมัน แล้วฉันจะอยู่ไปเพื่ออะไร
คุณเป็นภรรยาก็ต้องดูแลบ้านให้ดีกว่านี้ก็ถูกต้องแล้วนี่
แล้วหน้าที่สามีคืออะไร ออกไปทำงานหาเงินเพื่อเก็บไว้ใช้เอง แล้วหาภรรยาไว้เพื่อแบ่งเบาความเหนื่อยของตัวเอง แต่เพิ่มความทุกข์ให้กับคนอื่น นี่คุณยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า
มิ้น ผมขอโทษ ที่ผ่านมา ผมไม่รู้ว่าคุณต้องเหนื่อยขนาดนี้ บางที ผมก็มองข้ามความรู้สึกของคุณไป ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆผมขอโทษนะต่อไปนี้ ผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีกนะ
วันที่คุณแต่งงานกับฉัน คุณให้คำสัญญาว่าจะทำให้ฉันเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด แต่ทำไมเวลาผ่านมา2 ปี ฉันถึงรู้สึกว่าฉันเป็นผู้หญิงที่โชคร้ายที่สุด ที่ได้ผู้ชายแบบคุณ
มิ้น ให้โอกาสผมอีกสักครั้งหนึ่งนะผมสัญญา ว่าผม จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุด
คุณรู้จักคำว่าชีวิตคู่กับคู่ชีวิตไหม ถึงมันจะคล้ายกัน แต่จริงๆแล้วมันต่างกัน ชีวิตคู่ใครๆก็มีได้ แต่คู่ชีวิตคือคนที่เขาจะอยู่กับเราตลอดชีวิต ที่ผ่านมา คุณต้องการให้ฉันเป็นแค่ชีวิตคู่ ไม่ใช่คู่ชีวิตเลย แต่ต่างจากฉัน ที่ต้องการให้คุณมาเป็นคู่ชีวิตให้ ถึงตอนนี้ฉันตาสว่างแล้ว
นี่คุณหมายความว่าไง
ที่ผ่านมา คิดซะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเลย โชคดี
มิ้นอย่าไปอย่างผมนะมิ้นผมขอโทษ